ตอนนี้อยู่ที่มจร วังวังน้อยนะครับผม พักอยู่ชั้นบนชั้นชั้นสามนะ เดี๋ยวก็พอดีตื่นเช้ามาแล้วจะไปกิน กินข้าวกันครับไป ห้องอาหาร เก้าสิบสอง ห้องอาหารเก้า ประตูอัตโนมัติเปิดมาก็จะมีเป็น มุมกาแฟนะน้ำ มีมีไอติมนะครับ มีหมองนั่ง มีที่นั่งสบาย พระคุณเจ้า โอ้นั่งมุมไฟมุมมันเลยตัวนี้ กับเขาไม่อย่างกับเขา โอ้มีข้าวผัดมีไข่ โอ้มีแบบนี้บ่
ค่ะ อันไหนคะ
ร้านเดียวกันบ่
ร้านเดียวกันครับ
อ๋อ
กาแฟก็ร้านเดียวกันครับ
ตัวนี้ตัวนี้กะเพราหมูใช่ไหม
ใช่
เอากะเพราหมูไข่ไข่ดาว ตัวนี้เขาเรียกอะไรไข่ดาวทรงเครื่องมัน
จ้ะไข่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 ดาวยำจ้ะ
ไข่ดาวยำ
จ้ะ
เอาไข่ดาว
เดี๋ยวเราสักครู่นะ
ไข่ดาวยำ
มันเหมือนไม่ไปนี่ ไปแล้วอยู่แค่นี้แหละ เพราะวันนี้เขาไม่ทำงานกัน โอ้ก็เลยไม่อาบ
ตัวนี้ไข่ดาวธรรมดา
เนี่ยมันก็ถืออย่างนี้มันไม่ไป
ตัวนี้ไข่ดาวยำ ปลาแห้ง โอ้มีมีพริกอันนี้ด้วย มีผลไม้ด้วย น้ำน้ำขวดหนึ่ง ยำไข่ดาว
หกสิบบาทจ้า
ครับผม
แกน
รวมรวมน้ำแล้วป่ะ
ใช่ รวมด้วย
อ๋อรวมโอเคครับ
แกนได้นะ
เอาซื้อมาเพื่อวะ ผมจะซื้อมานำ เนี่ยกินเนี่ยนี่ โอ้ตัวนี้กินไข่ไข่ดาวยำ กินข้าว มันมันเป็นตะกี้ในไอ้ไข่ไข่ดาวยำใส่ราดพริกซื่อ
อ่าก็ซื้อร้านยำยำก็ได้
อืม
น้ำมันเสมอไป
แล้วเย็นเราไปทานที่ไหนกันล่ะ
อืมอืมแต่มันนี่ ซื้อไปตุนไว้ละลายด้วย อืม บ่ต้องลงมา
ยังนะจ๊ะ ยังครับ
ซื้อไปตุนไว้ละลายด้วยบ่ต้องลงมา
ครับผมผมว่า
ง่าย
เขาไม่ได้จ้างไปส่ง
เบิ่งลูกน้องมันแต่งตัว เป็นชาวนาลงชาวนา
ครับ
บ่โดนมันก็น่าสิมีพฤติกรรมที่มันอันนี้แน่
ก็บางว่าก็แค่ไงว่ามาหามีอยู่
สำคัญ
ทำงานบ่ เกี่ยงตับ อิ่ม เอาไว้แค่นี้เลยอิ่มละ ของวันที่ยี่สิบนะมาก็มากินข้าวอยู่ เอ่อเป็นเป็นโรงอาหารของมจร นะตรงข้ามกับโรงแรมนะครับครับเป็น ครับเป็นอาหารที่อาหารสี่เอลเป็นอาหารตามสั่งสี่เอลเราเห็นแล้วนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคบ๊ายบาย